ขัวหอยหาเขียดครับพี่น้อง
หามาเขียดอ้าย
เอ้า
เขียด เขียด เขียด
เขียดเข้าไง
เขียดเข้าไงครับผมพี่น้อง
โอ้ พุ่นละเบิ่งเบ้าเพิ่นครับ
แม่น ขัวบักหอยได้พ้อเขียดครับ นี่ ไงครับ
แม่นอยู่บ่
นี่เต็ม
ว้าว กบ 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 กบ
นั่น ตัวใหญ่ยังพี่น้อง
แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรก
นี่
ปาดพี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่เลยครับผม
เบิ่ง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ
เบิ่งไงเพิ่นพี่น้องครับ เนี่ยแต้มแรกครับ คาแต่ขัวหอย <laughs> พ้อเขียดไงจนได้ครับ ว่าละตัวครับ หาหอยแต่มาหมานอีกครับ โอ้ ขัวหอย ไปพ้อเขียดเข้าไงครับ เขียดโม้ เบิ่งนี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ หอยก็ได้ เขียดก็ได้ อันนี้สิพากันไปหาเลาะเบิ่งเขียดพุ่นนะ โอ้ บ่ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาไปลุ้นนำกันต่อครับ
พี่น้องเอ้ย
ใส่ ใส่บ่าวบอย
เขียดโม้
เขียดโม้หรือเขียดหยังเหรอ
เขียดโม้เขานี่แหละพี่น้อง
ไปลุ้นนำกันครับ บ่าวบอยโซ่เมื่อกี้ครับ บ่าวดินกดกล่องบ่ทันครับ นั่นน่ะ แล่น แล่น แล่น
ใส่ล่ะ
พูน พูน
ใส่ ใส่
บ่เข้าถ้ำดอก ว่าอยู่ถ้ำนี่ละ อยู่มาใหม่นี่ละ
โอ้โห เต้นละ เต้นละ
เอ้า เอ้า ครบ ครบ บ่าวบอย ครบ ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
นี่ มาแล้ว มาแล้ว
แต้มที่สองครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ครับ โอ้ย ก้มดีๆ โอ้ย ก้มดีๆ นั่น
พี่น้องเห็นบ่ครับ นั่น นี่แหละครับ เพิ่นเข้าไงแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ นี่ เอา นี่พี่น้อง น่า น่า เอาจับ จับดูครับ โอ้ เขียดโม้ตรงนี้ เอ้ย ได้แล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ
นี่
โอ้ สุดยอดครับ
ตึง ตัวงามอยู่
นี่พี่น้อง เขียงเพิ่นเอ้ย เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทีมงานหาหยังกินกับหมานครับพี่น้องครับ
บักหอยก็ได้สองคู่แล้ว
โอ้ย บักหอยก็ได้ครับคุณนะ พี่น้อง ครบ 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 บ่าวบอย ครบ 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 โอ้ ได้อีกแล้วครับ แต้มที่ 3 ครับพี่น้อง
แต้มที่ 4
แต้มที่ 4 บ่ โอ้ นั่น
เอาเจ้า เจ้า
เอาละครับพี่น้องครับ
มันเข้าไงนั่นล่ะแม่
ว่ามันพ้ออยู่บ่ล่ะบ่
อู้ มันออกไง
โอ้
มันแง่ง
เบิ่งพี่น้อง หม่องหาครับพี่น้อง ขี้พงโพดได้หลายแนวนี่แหละครับ มันมักอยู่ครับพี่น้อง เขียดโม่ท่าม เขียดโม่ลำห้วยครับ มันตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
สูบข้างล่างก่อนไหม มันสิถมกัน
เออ พี่น้อง เอ้า ขอโทษ มันกบ เห็นว่าเขียดโม่ตัว อิหยัง หอยจูบบ่
หอยเน่า
ไปบ่าวบอย
ครับ
ไป
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
เห็นตัวนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่น้องมันก่อน เดี๋ยว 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 กินอย่ามาไก่หลาย พี่น้อง คุบบ่าวบอย คุบ คุบ หมบ หมบ
นี่
เขียดโม่หมบครับ นั่น
มาเที่ยว มาเที่ยว
มันครับ
ของงามอยู่นะครับผมพี่น้อง
โศก โศก บ่าวบอย โศก
อันนี้ก็แม่น
เอ้า จักสิเอาฝั่งใดบาดนี่ เอ้า ครบ ครบ บ่าวบอย ครบ ได้บ่
ได้บ่ ได้บ่
ว่ามันเขียดกิ๊กบ่
บ่
เอ๊ะ ลงนี่ นี่ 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 เอาพี่
นี่
เอา โอ้ย สองตัวร่วมกันครับพี่น้องครับ
บ่าวบอยได้ครับนี่
นี่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ นี่ ตัวนั้นของบ่าวมวดเต้นมาเมื่อกี้ครับ โอ้ นี่ นี่ นี่
สองตัว
ซ้ำกันเลยครับ พี่กับน้อง
น่ะ พี่น้องครับ สองตัวครับ หมานๆ แล้วครับ เอาบ่าวม่วน
แม่ เห็นบ่ มือนิ้วก้อย
ได้บ่ ได้บ่
ได้ มือนิ้วก้อย
นี่
นั่น โอ้ ตัวใหญ่อยู่ มาอีกแล้วครับ
นี่ โซ่ โซ่ โซ่
นั่น
โอ้
มาอีกแล้วครับ เขียดโม่ เขียดโม่ครับ เขียดโม่ ครับผม
เอาอีกแล้ววะครับ
เห็นบ่ โอ้ ครบ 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 ได้ปะ นั่น อีกหนึ่งแต้ม
โอ้ นางน้ำพี่น้อง นางน้ำ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
นี่
ว้าว เขาไงพี่น้อง บ่ผลไงเพิ่น ครับผม หนึ่งตัวครับ มันหมานแล้วครับ
หมอน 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 หมอนครับผม
ผมคุณยายไผ่กระโศกอยู่ครับ ครับ บรรยากาศครับ คุณยายไผ่กระโศกอยู่ครับ ต่างคนต่างโศกครับพี่น้องครับ
ขมักเขม้นในการโศกเขียดอย่างขนาด
พี่น้อง จะมีกบไงแต่คุณยายไผ่มองหันน่ะ ครบ ครบไหม สิลงน้ำ สิลงน้ำ พุ่น ไปทางบ่าวม่วนพุ่น
นี่ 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 นี่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นั่น ได้อีกแล้วครับ หมานถึงกบ หมาน โอ้ย โอ้ ผิดพี่น้อง หมานถึงบักหอย หมานถึงเขียด
นี่
หมาน หมานครับ หมาน หมาน
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
ครับผม ใส่ของบ่าวม่วน
ใส่ของ
ได้บ่ ได้บ่ ใส่เหรอ ใส่อยู่บ่ นั่น หมานอีกแล้วครับ
นี่
เขียด เขียดข้ามครับพี่น้อง นั่น มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เขียดอีโม่เข้าไง เพิ่นเลยจ่อย <laughs> มันบ่ได้กินอาหาร
หม่องใหญ่หม่องน้อยครับ
เดี๋ยวบ่มี บ่แม่นออกนี่บ่ นี่
เข้าไงมันบ่
อ้ายนี่ดิ ออกจัง
เข้าไงครับพี่น้องครับ
เลยของแห้ง
โอ้ แดดก็ฮ้อนครับพี่น้องครับ ปุ๊บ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  นั่น เอาละครับพี่น้อง พี่น้องครับ
นี่ครับ
ตัวงามอยู่ครับ บ่าวบอยขัวออกครับ หนึ่งตัวครับ
นี่หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
ครับผม ครับ ครับผม
มันได้สองตัว
ยังว่าบอย
เขียดครับ เขียด เขียด เขียดของไงพี่น้อง แต่หัว เห็นแต่หัวครับ แต่หัวครับพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่าหอยหวาน
เห็นไหมครับ นี่ครับ
มันสิเต้นออกเลยนะ
มันก็มาก มันก็กินแซ่บคือกัน
มันบองของไงครับพี่น้อง
นี่
นี่
โอ้
ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ
เจ้า เอ้า เฮ้ย
เขาไงครับพี่น้อง เขียดกิ๊ก
เขียดอีกิ๊ก
เขียดกิ๊กเลย
เขียดอีกิ๊กมาหลอกกันคุบ
กวด กวด คุณยายให้ กวด กวด มันเข่าอันนี้พี่น้อง มันเข่า
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใส่เหรอ ใส่เหรอ
เข้านี่ เข้านี่
เข้าใส่
เข้านี่ เข้านี่ นี่ นี่
ใส่ละตัวเขียด
นี่ นี่ เดี๋ยว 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 ไอ้ นี่ นี่ นี่
ค่อยๆ พี่เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง
เอาไว้เด้อ มันสิเต้น มันสิเต้น
ใส่ละ
โอ้ย
นี่ดิ
เอา คุบ คุบ คุบ
ได้บ่ โอ้ย ได้บ่เนาะบาด
มดกัด
โอ้ย มดกัด นี่ โอ้ คือตัวใหญ่แต่พี่น้องครับ
ตัวงามอยู่ครับผม
โอ้
ตัวสวยๆ เลย
ครับผม โศกไม่ค่อยโศก
เอาจ้ะ
พุ่น พุ่น
หมานอยู่ครับพี่น้องครับ มาแต่เช้าก็สิได้หลายกว่าหันอยู่ครับ สิพากันมาเอาขัวหอยก่อนครับ
เนี่ย
โซกโซกโซก เสียบใส่ยายไผใส่ เสียมคมๆ
รับแม่นหัวขาด
เปิ้นไปหายายไผ
โอ้ย ขาดเทิงเลยแล้ว
ครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากหาเขียดโม้แล้วก็พากันมาขั่วหอยนะครับ
ขั่วหอยต่อครับ
ก่อนสิกลับบ้านนะครับ
นี่
นั่น หอยเขาไงครับพี่น้องครับ
หอยเขาไงครับผม น้องอุ้มน้องเฟื่อยครับ
ครับผม โศกเบิ่งบักหอยจูบครับ
ได้เติมครับ ได้เติมกันอีกครับผม
โศกช่วงแรกได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ก็กลับมาอีกครับ
อ้ายเทิงคืออันรวมนี่แท้อ้าย ดินนะ เพราะฉะนั้นเขาเทิงหัว
นั่นดิ นั่นดิ หน่วยหนึ่งดำๆ นั่น
บ่แม่น
โอ้ย ก็หอยบ่แม่นบ่
บ่แม่น เปียกมันตาย นี่นะ จะมีทั้ง
หาหอยจูบเขาไงครับพี่น้อง
อย่าเข้ามานะ
จูบหอย
ของหันครับ
หอยจูบครับ นี่ครับ สูบออกเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง
หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
เอ้ย
เดี๋ยวมันเน่าหน่อย
เนาะ
มึง มาบอยงัดออกเมื่อกี้เลยครับนี่
หอยจูบเขาไงครับพี่น้องครับ
นี่เมื่อกี้ครับผม
ตัวนี้ตายเลย
บ่
ตัวใหญ่นั่น
นี่บ่
ตัวนี้
บ่ตาย น่ะ พี่น้องผม พุ่นล่ะครับ
โอ้ ครับ โอ้ ลุ้นกัน
ตัวบักงามเลยครับ
นี่เนาะนี่
นี่
หลังจากไปหาเขียดเขาไงมาแล้ว ก็มาหาหอยจูบต่อครับ หอยเขาไงต่อครับพี่น้องครับ ช่วงเช้านั้นมาหาไปละรอบหนึ่งครับ บ่าวดินบ่
โอ้ นี่เด้หน่วยหนึ่ง นี่หนึ่งลูก โอ้ นี่เด้ลูกหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ นี่ตาย
นี่ครับ เออ นี่ครับ
โอ้ นี่ นี่
ครับ
โอ้ หน่วยนี่
ที่สามที่สอง เขียดก็ได้พอป่นครับ มื้อนี้ฟางจะหาหอยครับ
<laughs> อยากได้หอยหลาย
พ้อหอยเขาไงล่ะ ลืมฮอดเขียดอีโม่ครับ
เขียดได้ป่นหนึ่ง
เขียดก็ได้ป่นหนึ่งครับ คันตั้งใจหาเบิดมื้อสิได้หลายเติบอยู่ครับ เขียดครับ เลยมาหาหอย หอยจูบ
หอยมันหน่วยใหญ่ก็เลยเสียดายหอยครับผมพี่น้อง อย่างอ่ะก็เดี๋ยว
โอ้ย ก็เลยมาขั่วหอยต่อครับพี่น้อง
โอ้ พี่ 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 สองหน่วยเลย พุ้นน่ะ
โอ้
พี่น้อง สองหน่วยครับ สองหน่วย สองหน่วย เบิ่งครับผม
เข้าไงพี่น้อง เข้าไง หอยเข้าไงนะครับ หอยจำศีล
นี่
โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
สองหน่วยบักใหญ่เลยครับ พี่น้องเบิ่ง
มากมากครับพี่น้อง
หน้าเต็มดีครับพี่น้อง
หน้าเต็มดีดีครับพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่หน่วยหนึ่งไอ้
นั่น พ้ออีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ นี่
นั่น ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ
เออ นี่หน่วยหนึ่ง
นั่น โอ้ นี่ มาจุ่มเดียว นี่พี่น้อง หอยจูบ หอยจูบ หอยจูบ
สองหน่วยครับ สองหน่วย
นี่ครับ นี่ครับ
สองหน่วยครับ
พี่น้องเบิ่งนะ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่พี่น้อง นี่ เปิดหน่วยบักหอยแม่
หอยจูบพี่น้องครับ ครับผม มาลุ้นกันอีกครับ สุกบ่บอย สุก สุก
เฮ้ย นี่ไอ้
มา โอ้ ครับ
เห็นบ่พี่น้อง
นี่ครับ
นี่
ตายบ่ โอ้ บ่ตายพี่น้อง
หน่วยเต็มหน่วยอ้วนดีขนาดครับ
ครับผม
ฮะ
สุก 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 บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ขุดเขียดมาพี่น้อง ที่ขุดเขียดมา
ฮะ ไอ้นี่ นี่
นะครับ โอ้ มากมากครับพี่น้องผม เอ้ย อ่อมพี่น้อง อ่อม อ่อม อ่อมใส่ผักชีลาว ใส่ใบผักอีเลิศ สุดยอดเลยพี่น้องครับ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาหาเขียดโม้คักๆ พี่น้อง
ไอ้
นี่
เห็นปะ
บ่ บ่ได้ตาย
เน่า เน่าแล้ว
มาพ้อหอย หาหอยซ้ำพี่น้อง พ้ออันใดเอาอันนั้นครับพี่น้องครับ
อุ้ย
มีแต่มีอยู่บ่ มาดูกันครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง นั่น หัวคุณยาย ว่ามันของไงมันสิมีอยู่บ่ เฮาบ่ได้มางเข้าไป โอ้ย บ่าวบอยมาฟังพี่เด้อ หน่วยใหญ่ๆ ไหม
เสียถิ่นมันนี่เขาก็เก็บเอา
เฮาบ่ได้เอาเนี่ยมาหมางนี่ มันอยู่ทึ่นนี่เต็มลงบ่ล่ะไผ
นี่ นี่ดิ
นี่ดิ นี่พี่น้อง เบิ่งครับ
นั่งโศกอยู่หั่นคัก
ไผมาเบิ่งให้คุณยาย กอบใส่มือให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ถือไว้ นี่แหละมาเอาอยู่นี่
เบิ่งแหน่พี่น้อง หอยขมเข้าไงมีแต่หน่วยงามๆ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เถอะ
มาเอาอยู่นี่
ป้า คุณยายไผคือได้ไวเถอะ
เอาอยู่นี่ กองอยู่นี่ ข้อยว่ามีหน่วยหนึ่ง
พี่น้อง โอ้ หนังยางก็มี
เจ้า เบิ่งคุณยายไผ เรามานั่งเอาอยู่หม่องเฮาเอา เบิ่งเราได้หอบบักใหญ่หนึ่ง มีแต่หน่วยใหญ่
เจ้าเคลียร์ขึ้นอยู่นี่ก็มีจักเท่าใดหน่วย
งามๆ พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่ครับ
จังว่าข้อยว่ามาเอาผีมันหลาย
เว้ย ที่ได้หลาย
เป็นไปได้จังได๋ อ้ายว่ามันอยู่ในทึมนี่เต็มหนึ่งบ่จัก เอาคุณยายนะ หนังยางเอามัดไว้เนี่ย
ถิ่มลงโคกโลด
นี่พี่น้อง
โศกคุณยายเฮ้ย
โอ้ย พุ่นน่ะมันกองอยู่นี่
สองหน่วยได้นี่ครับ
เดี๋ยวๆๆ มันกองอยู่หูนี่
สองหน่วยครับ นี่ นี่หน่วยหนึ่งครับ นี่ นี่
นั่นครับ
โอ้ย บักหอยแม่
โอ้ ได้หลายพี่น้องมื้อนี้ หอยเข้าไงพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่ครับ ใหญ่บ่ใหญ่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ อีกหน่วยหนึ่ง หัวโลด
มากมากครับพี่น้อง หน้าเต็มดีครับ หน่วยนี่แฮงใหญ่พี่น้อง พุ่น
นี่แฮงใหญ่
คุณยายไผกับขวดพ่อใหญ่ไผ โอ้ ใส่คุณยายไผเบิ่งแน่ บ่เอาดอก อ่ะ นี่เด้อ
เออ นั่นละ
เตี้ยมาทางหน้าสิเตี้ย
ว่าแฮงใหญ่อาจารย์
ให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เบ้าดิน
เบิ่งพี่น้อง
นี่เบ้าดิน
โทษเด้อไผเด้อ
ห้อยนี่
เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 พุ่นน่ะ หน้าเต็มดีครับพี่น้อง
มันขึ้นอีกสิบ่มี
พุ่นน่ะ นะ
โอ้
หน่วยนี่แฮงใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้
เบิ่ง นะคุณยายไผ งาน ได้อีกแล้วครับ
ดีเนาะ
หอยขมพี่น้องมันเข้าไง โศกม่วนโศกหมานครับมื้อนี้
นี่
ฝุ่นบ่าวบอยก็ได้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ครับ
โอ้ มื้อนี้หมานครับ
หมานหมาน
มื้อนี้บักหอยเป็นหลักครับ มื้อนี้ว่าพ้อบักหอยก่อน
บื้อ พุ่นน่ะ บ่าวม่วนเลย
ใส่
โอ้ย ฮะ
สองหน่วยครับ
โอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยหมก
เบ้าดินเขาได้ยินแก๊กอยู่นี่
แม่นบ่ มันก้อนขี้หินแห่บ่
นั่นดิ
แม่นบ่ โอ้ย หน่วยตาย
หอยเน่าอยู่สูงกดบ่
นี่น้ำ ตอนน้ำมันก็อยู่กินแล้วมันก็อยู่
โอ้ เขียด เขียด
ครบไหม ครบ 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 งาน พ้อเขียดโม่ก็เอาเขียดโม่ครับพี่น้อง พ้อหอยก็เอาหอยครับ ได้บ่ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว คุบ คุบ บ่บอย ไปบ่ นี่ดูฟัง ไปแล้ว บ่ได้ซ้ำ ไปซะอีหล่าเอ้ย
ปล่อยมันไปซะ
เอาบักหอยนี่ละมื้อนี้
มีแหกบักหอยแต่ทีแรกว่ะ
ก็สิมาหาเขียดโม้พี่น้อง มาขัวถืกบักหอยเข้าไง
เลยมา
พุ่นพี่น้อง เกือบเคิ่งก้นคุพุ่นครับ
เอาบักหอย เอาบักหอยก่อนจ้ะ
ครับ น่า
โอ้ อยู่ในทึมนี่คือสิหลาย
หลายอยู่ในทึมนี่แหละ แฮงหลาย ถ้าเขาถางออกได้นี่ ป่าน้ำจางพี่น้อง ป่าน้ำจาง
คุบหนามเนี่ยเมื่อกี้
มันเป็นหอย
แม่นเลย ขั่วบักหอยครับพี่น้อง
นี่
นั่น
พูน บ่าวม่วนก็ได้ครับ
ใหญ่เลย
น้องม่วนก็ได้
ม่วนว่า มันได้เนี่ย ร่างปล่อยบ่
โอ้ย น้องโจ้บ่ได้มาครับ น้องโจ้เฮ็ดงานครับ ใส่
เอาใส่ถุงก่อน
โอ้ คุณว่าใหญ่แท้ คุณยายไพ อุ้ย โอ้ย เบิ่ง ตัวผมมันคนชอบหอย เห็นจิตใจลอยติดตามทำหา แต่ก่อนหอยมีราคา ไปซื้อเข้ามาหลายแสนหลายหมื่น ราคามันขึ้นหอยไต่สายบือ <laughs> ปาด พี่น้องเอ้ย หอยขมจังได๋มาหน่วยใหญ่แท้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย หน่วยบักใหญ่เปเอฟเฮบ พู้นน่ะพี่น้อง หน้าเต็มครับ คือยือมีขนแซมพร้อม แนมเบิ่งดำปานหนึ่งเห็ดถ่าน หอยเป็นมาละแม่นหอยกีบกี้ <laughs> เบิ่งพี่น้อง หอยเป็นหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องครับ มันขึ้นอยู่โค้งสิก็มีเนาะ น้ำมันขอนไปจังซี่มันก็สิอยู่จังซี่แหล้ว แม่นบ่าวพี่ พี่ พี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยงามอีหลีเนาะ สุดยอดเลยครับ หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ ได้เทิงเขียด ได้เทิงหอยครับพี่น้องมื้อนี้ ได้เทิงเขียด ได้เทิงหอยครับ พี่น้องครับ เบิ่ง นี่ครับ หอยเข้าไงพี่น้อง หอยจูบเข้าไงพี่น้อง นี่ อุ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ พู้นน่ะ หมากเต็มดีพี่น้องครับ ว้าว นี่
ไปอยู่สูงๆบ่
แม่น
มันเหลืออยู่ในนี่
โซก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  หมานแล้ว ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้เทิงหอย ได้เทิงเขียดโม้ครับ
หอยขัวเด้นี่ครับผม หอยเขาไง
หอยขัว เบิ่งพี่น้อง ได้เคิ่งคุเลยครับ ตัวใหญ่ๆ โอ้ หอยจูบครับพี่น้อง หอยจูบ พี่น้องเบิ่ง ว่าสิพากันมาหาเขียดโม้ มาพ้อหอยเขาไงก็เลยขุดหอยครับ มื้อนี้หาหอยเป็นหลักครับพี่น้อง
ของมันหากินยากครับผม โดนๆ พ้อเทื่อครับ หอยเขาไงครับ
ได้แบบหลายเลยพี่น้องเบิ่ง หน่วยใหญ่ๆ ครับ พี่น้อง นะครับ เขียดโม้ก็ได้ป่นหนึ่งครับ
เขียดโม้ได้ป่นหนึ่งครับผม
ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้บ่าวดินนี่เด้อครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน ขอบคุณหลาย ขอบคุณ FC ครับพี่น้องครับ แล้วก็บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานยายไพเสือบักกะเล่นขาด
ครับผม
น้องม่วนนำครับ น้องโจ้บ่ได้มาครับมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนี่เด้อครับ พร้อมบ่าวบอยแดนดินอีสานครับ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ